อันนี้นะคะ อันนี้เป็นอีก trick นึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางด้วยรถยนต์นะคะ เดี๋ยวนินจะมาอธิบายวิธีการใช้งานเครื่องแอปพวกนี้ให้นะคะ ว่าแอปอันไหนน่าสนใจ
ถ้าใครมาเที่ยวในสวิตนะคะ แอปที่นินแนะนำในการที่จะมีไว้นะคะสำหรับคนที่ขับรถมาเที่ยว ก็มา Parking Pay กับ Easy Park นะคะ ในสวิตนะคะ ตัวที่นิยมมากก็คือตัว Parking Pay ตัวนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดแอป แล้วก็ล็อกอิน สามารถที่จะผูกลิงก์ของบัตรเครดิตตัวเองไว้กับตัว Parking Pay ได้นะคะ ข้อดีของมันคืออะไร คือว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเรามาจอดรถแล้วอ่ะ เราแค่มาที่ตู้เนี้ยปกติแล้วมันหลายๆตู้นั่นนะคะ เขาก็จะต้องหยอดเหรียญแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่า keine Ticket ausgeben ก็คือจะไม่มีการให้ตั๋วออกมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางตู้นั่นนะคะ ก็จะแบบไม่คืนเหรียญ คือหยอดเท่าไหร่ก็จะไม่มีการทอน เพราะฉะนั้นมันก็บางทีสำหรับเพื่อนๆที่ขับรถมาก็อาจจะยากในการที่จะต้องหาเหรียญมาหยอดนะคะ ถ้าสมมุติเรามีแอปตัวนี้นะคะ เราก็แค่เลือกตัวเนี้ยโซน อ่ะ เลือกพื้นที่แล้วก็เลือกโซนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะดูว่าเราต้องการจะจอดรถนานแค่ไหน พอเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเราก็คือให้เราเลือกไว้เยอะๆก่อนก็ได้นะคะ พอหลังจากที่เราเสร็จแล้วเราก็แค่หยุด stop แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะคิดเป็นค่าใช้จ่ายตามจริงที่เราจอดจริงๆนะคะ แล้วก็คำนวณเป็นเป็นอ่าเป็นบิลใบเสร็จให้เรามา อีกตัวหนึ่งที่นินเห็นบ่อยๆคือ Easy Park นะคะ Easy Park ตัวนี้มันเป็นตัวที่นินเห็นที่อิตาลีบ่อยมากเลย ตัว Parking Pay จะอยู่ในสวิตนะคะส่วนมาก เพราะฉะนั้นปุ๊บมันก็เป็นอีกหนึ่งแอปนะคะสำหรับเพื่อนๆในการที่จะเอาไปลองใช้กันดูนะคะ เวลามาเที่ยวในการขับรถมาเองเพื่อความสะดวกสบายในการจะชำระเงิน เพราะว่าในสวิตนะคะ ถ้าคุณลืมชำระเงินนะนะ แย่เลยนะคะ เสียตังค์ครั้งละ สี่สิบ แฟรงค์นะคะ แอปที่นินบอกนะคะ มันก็คือตัวนี้นะคะ คือ Parking Pay ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง Parking Pay ตัวนี้เวลาเรากดเข้าไปในแอปแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ ซึ่งนินมีการลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วเอ่อข้อดีของแอปตัวนี้นะคะ คือเวลาเราอยู่ใกล้โซนไหน คือเนื่องจากโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับตัว location ที่ติดตามกับตัวโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าเอ่อโซนที่อยู่ตรงนั้นน่ะคือโซนตรงไหน เขาก็จะขึ้นมาเป็น city ให้เลยว่าอยู่ตรง Spiez นะ เมื่อกี้นี้ที่เราดูคือ สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อโซน ยี่สิบ เราก็แค่กดตัว parking ตัวโซนนี้แล้วก็เลือก Schloss Terrasse ตรงนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดตัว procedure ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงมันจะมีให้เลือกระหว่าง modify กับ process นะคะ ถ้าเป็น modify ก็คือเราต้องการจะเติมเงิน แล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องการ process ก็คือเราสามารถที่จะเลือกระยะเวลาที่เราต้องการเห็นไหมคะ เท่าไหร่ก็ได้ หรือต้องการต่อไปเยอะไปก็ได้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะสามารถจะเลือกเวลาที่เราต้องการได้เองเลย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่กดตรงนี้มันจะมีตัว start แล้วตัว start เนี่ยถ้าสมมติเราเสร็จแล้วก็ให้เรากด stop ไป พอ stop ไปมันก็จะกลายเป็นบิลมาให้เรานะคะ วิธีการแค่นี้เองนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเชื่อเป็น Schloss Gut ตรงนี้นะ แล้วก็ proceed ตรงนี้มันจะที่ modify คือการว่าเราต้องการที่จะเลือกการจ่ายเงินแบบไหนนะคะ ค่ะเราเดินมาอีกทีแล้วก็จะเจอเห็นไหมคะตู้นี้ก็จะมีแบบรายละเอียดเขียนอยู่ว่าจะต้องใช้รายละเอียดยังไงนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายมากเลยสำหรับการใช้ แอปในการชำระเงินด้วย บัตรเครดิตนะคะ